สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงยีนยานยนต์นะฮะนี่ ก็ช่วงนี้เนาะกระแส Y2K มาแรงมากเลยนะฮะมาแรงจริงทุกคนแบบไปไหนก็แบบแต่งตัว Y2K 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 กระแสแรงมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่พลาดนะที่จะเอาเรื่อง Y2K มาพูดกันซะหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึง 10 อันดับรถยนต์ตัวตึงยุค Y2K นะครับจะมีคันไหนบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับคันแรกนะครับเชื่อว่าทุกคนรู้จักแน่นอนครับเพราะว่าคันนี้ตึงจัดเลยนะฮะเป็นคันที่แบบโด่งดังมากในยุคนั้นนะครับนั่นก็คือ Bugatti Veyron นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Bugatti Veyron เนี่ยผลิตในปี 2005 นะครับจนถึง 2015 ใช้เครื่องยนต์ 8 ลิตรนะครับ quad turbo นะฮะเทอร์โบ 4 ลูกนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 1,001 แรงม้านะฮะโหทะลุ 1,000 ม้าไปแล้วนะครับในยุคนั้นถือว่าโหดมากๆนะฮะอัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 2.5 วินะครับ top speed จะอยู่ที่ 407 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะถือว่าเป็นรถ production car คันแรกนะฮะที่วิ่งทะลุ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเจ้า Bugatti Veyron เนี่ยยังมีรุ่น Special Edition ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยตัวที่แรงที่สุดเนี่ยจะเป็นตัว Super Sport นะฮะ โดยที่แรงม้าอยู่ที่ 1,200 แรงม้านะครับ สำหรับคันต่อไปนะครับ Ferrari Enzo นะฮะ คันนี้เนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพิเศษมากๆนะ เพราะว่าตั้งชื่อตามผู้ก่อตั้งแบรนด์ Ferrari เลยนะครับ โดยเจ้า Ferrari Enzo เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นในปี 2002 นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีจาก Formula 1 นะฮะ โดยที่เจ้า Ferrari Enzo เนี่ยผลิตแค่ 399 คันเท่านั้นนะฮะ ซึ่งคนที่จะซื้อได้เนี่ยต้องได้รับ invitation จากทาง Ferrari เท่านั้นนะฮะถึงจะมีสิทธิ์ซื้อนะครับ โห Exclusive มากๆนะครับ โดยเจ้า Ferrari Enzo เนี่ยเป็นรถสปอร์ตเครื่องวางกลางนะครับ ใช้เครื่องยนต์ 6 ลิตร V12 นะฮะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 651 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 657 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 3.1 วิ และ top speed อยู่ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นรถที่แรงมากๆคันหนึ่งเลยนะฮะ สมกับเป็น Ferrari จริงๆนะครับ คันต่อไปนะครับ อันดับที่ 3 Porsche Carrera GT นะฮะ โดยเจ้า Porsche Carrera GT เนี่ยผลิตขึ้นในปี 2003 ถึง 2006 นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย Porsche ตั้งใจจะทำเป็นแค่ concept car เอามาโชว์เฉยๆนะฮะ แต่ว่าคนดันสนใจจริงๆนะครับ คนสนใจเยอะมากด้วยนะฮะ Porsche ก็เลยทำขายแม่งเลยดีกว่านะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับใช้เครื่อง V10 5.7 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 603 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 3.5 วินะครับ และ top speed อยู่ที่ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะมีแค่รุ่นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ คันต่อไปนะครับ Mercedes-Benz SLR McLaren โดยเจ้ารถคันนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือกันระหว่าง Mercedes-Benz กับทาง McLaren นะครับ ปีที่ผลิตก็คือปี 2003 ถึง 2009 นะฮะ โดยที่ตัวรถเนี่ยจะใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเพื่อทำให้น้ำหนักมันเบานะสำหรับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 5.4 ลิตร V8 แบบ supercharge นะครับกำลังสูงสุดจะอยู่ที่ 617 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 780 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 3.4 วิ และ top speed จะอยู่ที่ 333 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยที่ทาง Mercedes-Benz เนี่ยตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะทำแค่ 3,000 คันเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าพอผลิตจริงเนี่ยกลายเป็นว่าทำแค่ 1,157 คันเท่านั้นเองนะฮะน้อยกว่าที่เขาเคลมไว้ตอนแรกนะครับโดยตัวรถรุ่นนี้เนี่ยได้หยุดการผลิตในปลายปี 2009 ไปนะครับโอเคครับ คันต่อไปเป็นแบรนด์โปรดผมเลยนะฮะ นั่นก็คือเจ้า Lamborghini Murcielago นั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น successor ของเจ้า Diablo นะครับ ซึ่งถือเป็นรุ่น flagship ของทาง Lamborghini เลยนะฮะ โดยเจ้ารถรุ่นนี้เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 2001 จนถึง 2010 นะครับ โดยเจ้าตัวแรกที่ออกมาเลยเนี่ยใช้เครื่อง V12 6.2 ลิตร 572 แรงม้า แรงบิด 650 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 3.8 วิ และ top speed อยู่ที่ 332 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเจ้า Murcielago ตัวสุดท้ายเนี่ยนะฮะ จะใช้ชื่อว่า Murcielago Super Veloce นะครับ โดยแรงม้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 661 แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นมาเป็น 660 นิวตันเมตร และทำเวลา 0 ถึง 100 เพียง 2.8 วิเท่านั้นเอง และ top speed จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 342 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ คันต่อไปนะครับ Aston Martin V12 Vanquish Gen แรกนะครับ เจ้ารุ่นนี้เนี่ยถ้าใครที่ชอบ James Bond นะฮะรับรองว่าต้องเคยเห็นแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ James Bond เนี่ยเขาขับในภาค Die Another Day นะครับซึ่งเจ้าหนังภาคนี้นะฮะ Die Another Day ก็เป็นภาคที่แฟนๆหลายๆคนบอกว่าไม่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าฉากที่ Aston Martin สู้กับจากัวเนี่ยผมว่ามันมากเลยนะ ซึ่งเจ้า Aston Martin V12 Vanquish ในหนังเนี่ยติดอาวุธมาแบบครบครันเลยนะครับ แถมยังล่องหนได้ด้วยนะฮะเวอร์มากนะครับ โอเคมาพูดถึงตัวรถกันบ้างดีกว่านะฮะ เจ้ารถคันนี้เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 2001 จนถึง 2005 นะครับ โดยใช้เครื่อง V12 5.9 ลิตรนะครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 460 แรงม้า torque อยู่ที่ 542 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 5 วิ และ top speed อยู่ที่ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายคนเห็นสเปคประมาณนี้ตัวเลขประมาณนี้อาจจะบอกเฮ้ยทำไมมันแรงสู้คันอื่นใน list นี้ไม่ได้เลย มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ต้องบอกงี้ครับว่า Aston Martin เนี่ยเขาไม่ได้ขายความแรงอยู่แล้วนะฮะเขาขายความหรูหราขายสไตล์ของเขานะความเป็นผู้ดีอังกฤษนะครับซึ่งเจ้า Aston Martin V12 Vanquish เนี่ยก็ถือเป็นรถ flagship ของทาง Aston Martin ในยุคนั้นเลยนะฮะโอเคครับ พูดถึงฝั่งยุโรปมาเยอะแล้วนะฮะ มาดูฝั่ง JDM บ้างดีกว่านะครับ JDM เองเนี่ยก็มีตัวตึงหลายตัวนะในยุค Y2K นะครับ มาดูกันเลยฮะสำหรับคันต่อไปนะครับ Honda Integra Type R DC5 นั่นเองนะครับ โดยเจ้ารถคันนี้เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 2002 จนถึง 2006 นะครับ โดยที่ใช้เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ เป็นเครื่องยนต์ K20A 4 สูบ 2 ลิตรนะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะสำหรับเจ้าเครื่อง K20A ตัวนี้นะครับ โดยแรงม้าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 220 แรงม้า torque อยู่ที่ 206 นิวตันเมตร และ redline อยู่ที่ 9,000 รอบเลยทีเดียวนะฮะ สมกับเป็นเครื่อง VTEC จริงๆนะครับ มาดูตัวเลขกันบ้างดีกว่านะครับ top speed ของเขาจะอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ และอัตราเร่ง 0 ถึง 100 จะอยู่ที่ 6.2 วิ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะฮะ และยังมี Limited Slip Differential ให้มาด้วยนะครับสำหรับการตกแต่งเจ้ารถคันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนถูกใจแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามาพร้อมกับเบรก Brembo สีแดง แล้วก็ภายในสีแดงนะครับ แล้วก็เบาะนั่ง Recaro สีแดง แล้วก็ยังมาพร้อมพวงมาลัยโมโมอีกด้วยนะครับ คันต่อไปนะครับ Mitsubishi Lancer Evolution 9 นะฮะ ปีที่ผลิตคือปี 2005 จนถึง 2007 นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะฮะจะเป็นเครื่องยนต์ 2 ลิตร 4 สูบ MIVEC Turbo นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 287 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 392 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียงแค่ 4.5 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าของแต่งจัดเต็มนะฮะ มาพร้อมกับเบรก Brembo นะครับ เบาะ Recaro พวงมาลัย Momo และล้อ Enkei นะครับ โดยที่ตัว MR เนี่ยจะได้เป็นล้อ BBS แทนนะฮะ ก็ถือว่าจัดเต็มมากนะฮะสำหรับคันนี้น่าจะเป็นรถในฝันของใครหลายคนเหมือนกันนะครับ คันต่อไปนะครับ Mazda RX-7 Gen 3 รหัส FD นะครับ โดยเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถสปอร์ตขับหลังเครื่องโรตารี่วางหน้านะฮะ ผลิตขึ้นตั้งแต่ปี 1992 จนถึง 2002 นะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะแบบเอนไปทาง 90 นิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันหยุดผลิตตอนปี 2002 ก็ถือว่าเลย Y2K มานิดนึงก็ผมก็เลยนับว่าเป็น Y2K แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะเป็นเครื่องโรตารี่นะฮะมาพร้อมกับ Twin Turbo แบบ Sequential นะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 252 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 314 นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 speed นะครับ ซึ่งก็จะมีบางรุ่นบางโฉมที่เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ โดยที่เจ้า Mazda RX-7 เนี่ยมันออกมาหลายรุ่นมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Type R Type RS Type RZ โอ้โห แบบเยอะผมงงไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่ามันออกมาหลายรุ่นมากนะฮะ แต่ละรุ่นก็สเปคก็คือจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ต่อไปคันสุดท้ายใน list ของเราเลยนะฮะ นั่นก็คือ Nissan GT-R R35 นั่นเองนะครับ ไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้นะ ถือว่าเป็นตัวตึงเหมือนกันนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในปี 2007 นะครับ ก็ถือว่าเป็น Y2K ยุคหลังๆแล้วนะฮะ ท้ายๆ Y2K แล้วนะครับ แต่ว่ามันผลิตตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปัจจุบันมันยังทำอยู่เลยนะครับ ยังเป็นโฉมเดิมอยู่เลยนะฮะ แต่ว่าก็จะมีการ facelift เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดหน่อยนะครับ ให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ มันมี facelift ออกมาหลายรุ่นมาก แล้วก็มีตัว Special Edition ออกมาหลายรุ่นเลย แต่ว่าทุกรุ่นเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ VR38 DETT หมดเลยนะครับสำหรับสเปคของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง 3.8 ลิตร V6 Twin Turbo มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดแบบ Dual Clutch โดยที่เจ้าตัวแรกสุดเนี่ยที่เปิดตัวตอนปี 2007 เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ 473 แรงม้านะครับ ส่วนตัว Nismo เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 592 แรงม้านะฮะ ก็จะแรงขึ้นมานะครับ
และตัวที่แรงที่สุดเนี่ยจะเป็นตัว Special Edition นะครับ เป็นตัว GT R50 นะครับ โดยที่แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 710 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับเจ้า GTR R35 เนี่ยก็ถือว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถ Production Car ที่แรงที่สุดเร็วที่สุดเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ 10 อันดับรถตัวตึงยุค Y2K นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีคันไหนที่คุณผู้ชมชอบบ้างไหมฮะ ก็ใน list นี้อาจจะ cover ไม่ได้ครบทุกคันนะ เพราะว่าผมหยิบมาแค่ 10 คันที่ผมชอบนะฮะ จริงๆ มันมีรถเจ๋งๆ อีกหลายรุ่นเลยนะฮะในยุค Y2K นะครับ แต่ว่าผมต้องเลือกมาแค่ 10 อันดับนะฮะ ก็ถ้าใครมีรถคันไหนที่คิดว่าเฮ้ย Y2K คันนี้ก็เจ๋งนะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ โอเคครับ คร่าวๆ คลิปวันนี้ประมาณนี้ฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ